เดี๋ยวนี้นี่
สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายบุญส่งน้องธันวานะครับ วันนี้เรามากับ คนยังไม่ดีนะครับผมตอนนี้ครับ ดูครับบรรยากาศ ช่วงนี้ครับ เดินทางกลับบ้านตะกลางนะครับเนาะนี่ครับเบิ้งพี่น้อง
ครับดูน้ำท่วม
ไอ้เบิ้งน้ำท่วมก่อนเนาะครับเนาะเบิ้งครับ น้ำช่วงนี้
เขา
ท่วมน้ำหน้าเขานะครับเนาะขึ้นมากกับฮอดไกลทางไกลยังกันเนาะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศเนาะครับเนาะ สองฝั่งทาง นี่ครับผม
เป็นเดือนเลย
ท่วมนานเลยเนาะพี่เนาะ
ของเราเพิ่นเลยเอาไปแล้ว เสียมั้ย เธอ
นี่ครับพี่น้องได้ยินเสียงออมๆๆนี่มันแม่นผู้ใดเด้อครับ คนบ่ดีครับผมพี่น้องคนยังไม่ดีเลยครับ ผู้ใดถามก็มีแต่บอกว่ายังชั่วยังชั่วนะครับโอ้ บ่น่าเชื่อเลยว่าพี่เราจะเป็นคนบ่ดีครับ
ยังสวย
อ๋อ นี่ครับ
มายังบ่ดี
เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งครับผมให้เบิ่งก่อนครับ นี่ครับผมสิมีแนวมาถามควาญอ๊อดอยู่ครับมื้อนี้ครับ ว่าเป็นจั่งใดแน่เนาะครับเนาะประสบการณ์เรื่องเลี้ยงช้างเนาะครับเนาะ ต้อง เพิ่นก็มี ความรู้เรื่องช้างหลายนะครับผมก็สิถามควาญอ๊อดแบบว่าเรื่องช้างนี่เป็นจั่งใดเลี้ยงมาจั่งใดเคยถูกช้างเฮ็ดจักเที่ยจั่งซี้ผมสิ เจาะลึกแบบที่บ่เคยมีผู้ใดถามเพิ่นมาก่อนเลยเนาะครับเนาะ สิ แต่ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิเว้าบ่เด้อครับพี่น้องต้องรอติดตามเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมก็สิปล่อย ให้ฮอดโค้งกายโค้งนี้ไปก่อนเนาะ นี่ครับเป็นสะพานเนาะครับเนาะ ฝั่งทางนี้เป็นฝั่งสตึกอีกฝั่งทางพุ่นนี่สิเป็นฝั่งสุรินทร์นะครับเนาะอำเภอท่าตูมกับอำเภอสตึกนะครับเนาะจากบุรีรัมย์กับสุรินทร์ครับนี่ครับมันก็จะข้ามสะพานจังซี่ครับ นี่ครับผม บรรยากาศ น้ำท่วม ตะกี้คือแล้งๆมันยามฝนตกมาจอกแจกหนึ่งจั่งใดน้ำจักมาแต่ทางไหนวะเนาะพี่เนาะ คราวเดียวก็ท่วมไวเนาะ
มาจากทาง
ไหลลงดันลงดันลงจั่งใด
แต่บ้านเฮาพอฝนก็ท่วม
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ครับ เอ้ย ครับผม
สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่าน
ครับ ฝากหยังถึงพี่น้องเพิ่นให้กำลังใจหน่อยครับพี่
ขอบคุณหลายๆครับที่เป็นกำลังใจให้ครับ
อ๋อครับผม
ภายในนะครับภายในแล้ว
อ๋อไข้แน่แล้วอ๋อพี่น้องครับ ได้ยินว่าไข้แน่แล้วครับผม
ภายในครับภายใน
ครับคนนี้เริ่มดีแล้วเด้อครับผมพี่น้อง
ทำไมเราไปยังชั่วครับ
บ่แม่นยังชั่วคือเก่าแล้วเด้อครับเป็นคนดีเลยครับเป็นคนไข้แล้วครับผม เป็นคนไข้แน่แล้วครับ
ภายในเลยจักหน่อย
ก็ดีขึ้นแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับธรรมดา
เพราะว่าเราก็ได้เป่าถึงพี่ได้กินยาหมอบ่
กินครับ
ยาหมอก็กินยาไอ้อันนี้เราก็กินเนาะพี่เนาะแก้อักเสบ
แก้อักเสบ
กิน เทิงยาสามัญประจำบ้านเทิง
เป่าบ้าน
เป่าเทิงหยังเนาะครับเนาะเทิงยาหมอเพิ่น
เป่า
ก็ ช่วงนี้ก็เฮ็ดจั่งใดก็รักษาตัวเจ้าของเด้อพี่จะฟ้าวไปเฮ็ดอิหยังครับ
ครับ
นี่ครับแต่ก็คนก็จั่งซี้เนาะครับเนาะเป็นห่วงช้างก็จั่งใดก็อันนี้ช้างคือเก่า พี่เลี้ยงช้างมานี่ ขอถามแหน่ว่าพี่เลี้ยงช้างมานี่ พี่เคยถูกช้างเฮ็ดจักเที่ยแล้วครับพี่
นับบ่ถ้วนครับนับบ่ถ้วน
นับบ่ถ้วนแล้วเนาะ
แม่น
อ๋อ
หลายครับหลายแรง
ลักษณะช้างนี่ เฮ็ดแต่ละตัวนี่คือกันบ่พี่
บ่ครับบ่คือกันดอกแต่ละตัวต่างกัน
ต่างกัน
ครับ
อ๋อ
บางตัวก็เฮ็ดแบบจั่งใดล่ะ เฮ็ดแต่แบบเวลาเราแก้โซ่ขึ้น มันสิโบกให้มันให้คนล้มแล้วก็สินำต่อนะ
อ๋อ
เทื่อเฮ็ดจ่อๆเทื่อเฮ็ดไกล
ครับ
หลายอย่างแต่ละตัวบ่คือกัน
ครับพี่
แต่
แล้วก็ตัวแม่กับตัวผู้ตัวพังกับตัวพายนี่ก็บ่คือกันอีกเนาะพี่การเฮ็ดก็บ่คือกันเนาะ
ครับ แม่น
สีดอก็อีกแบบหนึ่งเนาะพี่ อืม
สีตาสีดอยสิครบเครื่องครับสีดอ ทั้งแขนทั้งขาเตะเฮาจักอิหยังต่อหยังครับ
ครบเครื่อง เทียบกับสีอิหยังซุที่เลยเนาะพี่เนาะ
หลายอย่าง แม่น ทั้งมือทั้งแขนทั้งขาได้หมดแต่สร้างง่านี่ระวังแค่ง่าครับ
อืม ครับ
ขาก็ส่วนน้อยบ่ค่อยใช้ปานใดดอก
อืม ยากแล้วเพิ่นสิเต้นคัน
ใช้แต่ง่า
บ่อยู่นำกันเบิดมื้อเบิดคืนอีหลีก็ บ่ได้เต้นเหยียบเต้นสีเราดอกเนาะพี่เนาะ
แม่น อยู่ที่จังหวะจังหวะแหละจ่อๆอันนี้พลายโค้งนี่ปีที่แล้วนี่
อืม
นับได้ประมาณ 5-6 เทื่อเลย โค้งนี่
ที่ไล่กันกับพี่ล่ะติ
แม่นอยู่ทุ่ง ไอ้ฮู้ทันอันนี้จ่อๆโพดจ่อแรง
อืม
ผูกสู้แค่ว่ากลัวๆนี่ว่าสองว่านี่แหละ
ประชันชั้นชิดโพดเนาะพี่เนาะ
แม่นไกลแรง จ่อแรงบัดนี้ ตั้งหลักบ่ได้
พี่เคยคิดบ่ว่าเจ้าของสิมาเก็บญ้อนพายโคกถึงขนาดนี้ก็
เคย
แต่กับพี่ก็เตรียมใจไว้อยู่แม่นบ่
แม่น
ก็บ่รู้ว่ามื้อใดก็มื้อหนึ่งอะเนาะพี่เนาะ
บ่รู้ว่ามื้อใดแค่นั้นแหละ
ครับ เพราะว่าตอนเพิ่นสิเฮ็ดเราเพิ่นบ่ได้บอกมื้อเราเนาะพี่เนาะ
แม่นก็ระวังตลอดเลยก็รู้อยู่
ก็เฮ็ดจั่งใดเนาะพี่เนาะ คนเราก็สิระวังได้ถึงขนาดใดเนาะพี่เนาะ
ครับว่า น้อยว่าพริบตาเดียวกันนั่นน่ะพริบตาเดียว
อ๋อ
ถ้าเห็นว่าเขาตัวใหญ่ ช้างตัวใหญ่แต่เวลาเขาเฮ็ดนี่เร็วครับเร็ว
อ๋อ ครับพี่ ความเคลื่อนไหวเขา
ปั๊บปุ๊บปั๊บ แป๊บเดียวครับ
เร็วเนาะพี่เนาะ
ครับเห็น
บ่แม่นว่าสิอืดอาดอืดอาดบ่แม่นเดะเนาะพี่เนาะ
โอ้บ่แม่นครับ
บ่ได้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอะเนาะ
เวลาเขาย่างโอ้ สง่าผ่าเผยเชิงช้าครับแต่เวลาเฮ็ดนี่ว่องไวครับเร็ว แป๊บเดียวถ้าบ่มีสติก็ยังว่าแหละครับสติอย่าไปตกใจจนเกินไปครับ
อืม อ๋อ
เฮ็ดหยังบ่ได้
ช่วย
ตกขึ้นมาเฮ็ดหยังบ่ได้เลยครับ
ผมว่าตกสถานการณ์ซั้นผมว่าคนเรานี่ ต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดแหล้วเนาะพี่เนาะ
แม่ต้องคิด
เราสิท่าแต่ผู้เพิ่นมาช่วยนี่ โอ้ บ่ทันการดอกเนาะพี่เนาะ
บ่ทันดอก แก้ไขเฉพาะหน้าเราต้องคิดว่า
อ๋อ
เรากับเขาอยู่กับช้างโตต่อโตนี่เราสิคิด แก้ไขปัญหาได้จั่งใดให้เรานี่เอาโตให้รอดให้ได้
ออกจากหม้องนั้นได้บ่พี่
แม่น
อ๋อ
คิดให้ได้
คือเราสิว่าท่าแต่นอนบ่เฮ็ดช่วยเจ้าของเลยซอยดอซอยใน
บ่ได้ไปบ่รอดจั่งซั้น
โอ้ บ่ได้เนาะพี่เนาะ
คือเราเฮ็ดคือคิดง่ายๆคือเราเฮ็ดการบ้านเลย ข้อหนึ่ง เขามีข้อให้เลือกจักข้อเราคิดเบิ่งกอไก่ขอไข่ขอไข่คอควายงองูจั่งซี้นะ
ครับ
เราคิดเบิ่งว่าวิธีใดเราสิไปทางใดสิได้สิรอดจากหม้องนั้น
ครับพี่
ข้อหนึ่งไปทางนั้นรอดบ่ไปทางนี้กอไข่ไปทางนี้รอดบ่คอควายไปจั่งซั้นสิไปได้บ่จั่งซี้นะงองูคิดก็คิดจั่งซั้นแหละ
ครับ อืม
คิดปัญหาคือง่ายๆ คิดไปจั่งซั้นแหละ เขาสร้างคือกันเวลาเราเข้าไปทางนี้มันสิดีบ่ เอาไปทางนั้นระมัดระวังพอบ่จั่งซี้นะ
โอ้ต้องอ่านเกมไว้แม่นบ่พี่
นี่มันอ่านใน
บ่แม่นว่าสิย่างลวงเข้าไปเลยแม่นบ่พี่
บ่มันบ่ได้แม่นอย่างลวง
อ๋อ ครับครับหม้องนี้แคบบ่หม้องนี้เป็นตาเข้าไปเป็นตาแล่นเป็นตาหวิดอ๋อ
เออ ถ้ามีปัญหาเราสิไปทางนี้ไปได้บ่
ครับ
ไปทางนั้นไปรอดบ่จั่งซี้นะ หรือคิดไว้ในสมองนะคือการบ้านในสมองเจ้าของเลย
ครับพี่
เราต้องคิดไว้นำสมองเจ้าของ มันถึงสิรอด
อืม
แล้วมีสติ สตินำตัวนั่น
คันตกใจแรงเฮ็ดหยังบ่ถูกช่วยเจ้าของบ่ได้ก็
บ่คือเก่า
ออกบ่ได้ก็มีแต่อันนี้เลยเนาะพี่เนาะ
นอกจากมันสิแบบถึกจุดสำคัญอีหลีสิไปบ่ได้ มันสิอยู่
อ๋อ
หลายอย่างหลายแนว อันตรายครับชีวิตนี้มาอยู่กับช้างนี่เสี่ยงครับเสี่ยง
พี่เคยคิดบ่ว่า เจ้าของเคยเจ็บมานี่คิดเคยท้อบ่ว่าสิเซาเลี้ยงช้าง
บ่ครับ
บ่เคยคิดเลยเนาะ
แม่น
คือว่าชีวิตนี้ก็สิอยู่กับช้างจั่งซี้แหละแม่นบ่พี่ต่อไป
ก็ไปจั่งซี้แหล้วจนเราว่าเฮ็ดบ่ได้พู้นน่ะ
อ๋อครับพี่
เฮ็ดจั่งซี้
จนว่าสิมีลูกมีหลานมาเปลี่ยนแทนเราพู้นแหล้วเนาะพี่เนาะ
ครับ
แต่ตราบใดที่ยังอันนี้อยู่พี่ก็สิเลี้ยงช้างอยู่จั่งซี้ตลอดแม่นบ่
แม่นครับไปเรื่อย
บ่เคยน้อยใจบ่เคยท้อว่าเออมึงเฮ็ดกูกูสิเซาเลี้ยงจั่งซี้เนาะ
ๆว่าเฮ็ดจั่งซี้บ่เคยมี
อ๋อครับผม
ไปเลี้ยงเลย หาวิธีแก้ไขไปเรื่อยครับ
ครับ
เราเฮ็ดมาจั่งซี้เราสิเฮ็ดจั่งใดน้อเอาเขาคือบ่ให้มีเหตุการณ์จั่งซี้เกิดขึ้นนะ
อืมเราต้อง
มันก็มีวิธีไปเรื่อยแหละครับ
ครับ
มีวิธีป้องกัน
ต้อง save ตัวเราเองแหล้วเนาะพี่เนาะ
ครับมีวิธี save ไปเรื่อย มันก็มีวิธีไปเรื่อยเด้อบ่มีว่าบ่มีมีอยู่นั่นแหละครับ
อืม
วิธี เราสิคิด วิธีครับมีหลายวิธีครับช้างนี่
อืม
หลายโพด เราต้องคิดนำสมองเจ้าของครับ
ครับ
มันต้องคือจั่งใดล่ะคือเราต้องเรียนรู้ให้หลายครับ
อืม
บ่แม่นว่าเก่งครับเราต้องเรียนรู้ของเจ้าของเองนะครับ
ครับพี่
ไปทางใดวิธีใดวิธีนั้นวิธีนี้อยู่หลายอย่างครับหลายแนว สร้างเขาจั่งซี้บ่ได้ เข้าข้างหน้าบ่ได้ ไปข้างหลังจั่งซี้
อ๋อ ยามลงยามแก้ยามหยังจั่งซี้เนาะพี่เนาะ
ครับโอ้ยามลงบางเทื่อก็ต้องนอนลงก่อน ถ้าเข้าข้างหน้าเอาบ่ได้เนาะ
นี่ ครับ
ไปข้างหลังให้เขานอนลงเอาเชือกอันหนึ่ง เขาขึ้นไปแล้วก็ไปผูกคอไว้ จั่งลงมาแก้โซ่แก้ปอกขึ้นแล้วไปแก้จั่งซี้มีหลายวิธีครับ
ครับ อืม
หลายแรงหลายโพดบ่มีนำตำราเรียนครับบ่มีนำตำราเรียน อยู่ที่การ ใส่ใจของเราเองครับ
แม่นพี่
บ่มีเกรดให้นำครับ บ่มีเกรดให้ดอก
ที่เราก็ต้องเรียนรู้เองของเราเนาะพี่เนาะ
ครับเรียนรู้เอง
เรียนเองแหน่ปฏิบัติแหน่เนาะพี่เนาะต้องเจอกับตัวเราเองแหน่เนาะพี่เนาะ
ครับ แม่น
ปีนี้เฮ็ดจั่งซี้ปีหน้าเราสิได้รู้ว่า
สิรับมือจั่งใด
คันยามเพิ่น ตึงๆมาเราก็ต้องระวังไว้กว่านี้เนาะพี่เนาะ
อืม
คันบ่เกิดเราอาจสิลวงหลวมแรงกว่านี้เนาะพี่เนาะ
รวม
อ๋อ แต่ว่า
ฝึกมาเรื่อยป้องกันไปเรื่อยแหละครับแต่จั่งว่าแหละบางเทื่อก็พริบตาเดียวมันก็เกิด
ครับ ก็เรื่องแบบนี้บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดเด้อเนาะพี่เนาะ
ครับ
แต่เราเกิดมาแล้วเราต้องทำใจ
แต่มันมีมาแต่ไหนแต่ไรแหละครับ
ก็
เรื่องจั่งซี้มันมีแต่
อืม
ปู่ย่าตายายเรามาเลยเรื่องอะไรบรรพบุรุษเลย
ครับ
อยู่ที่จังหวะและโอกาสแค่นั้นเลยครับ
ครับ
มีจังหวะเราจังหวะเขา อยู่ที่จังหวะและโอกาส เพราะว่ารักช้างก็ต้องให้บางเทื่อผิดเราก็ต้องลงโทษเขาบ้าง
อืม
เพื่อให้เขา ให้ได้รู้บ้างบางเทื่อ
นี่เนาะ
คิดว่าอย่าให้ยามใจนะ
พี่ฝากถึงอันนี้แหน่ว่าเป็นหยังคนเป็นหยัง
ใจ
ควาญช้างเขาเป็นหยังคือมัก พกมีดพกตะขอพกหอกจั่งซี้แม่นบ่
เอาไว้ป้องกันตัวครับเพื่อฉุกเฉินแม่น
นี่แม่นบ่พี่ ที่ควาญช้างเราคือถิ้มบ่ได้แม่นบ่พี่
แม่น
คือบรรพบุรุษเขา พาเฮ็ดมาจั่งซี้แม่นบ่พี่
ครับก็พามาบางเทื่อไปแฮ่งงานจั่งซั้นจั่งซี้ ช้างได้เฮ็ดผู้อื่นไล่เฮ็ดเราก็มีตะขอไว้ฟันให้ออกจั่งซี้นะบ่ถึงให้เฮ็ดให้คน
อ๋อ อ๋อบางเทื่อก็ได้เกาะออกเกาะหยังอะติ
บ่ให้เฮ็ดคนให้คนตายจั่งซี้เราก็ป้องกันไว้ได้
อืมครับ
ช่วยได้นะ
คือตัวนั้นนี่
คือช้างอะบ่เฮ็ดจั่งใดเขาบ่ตายดอกครับถ้าได้เฮ็ดถ้าเขาเฮ็ดได้เฮ็ดคนคือตายอย่างเดียวครับสถานการณ์
อืมความคิดของเขาคือมีตั้งแต่ตายแม่นบ่พี่
แม่นเฮ็ดให้คนตายเลย
แต่เรานี่บ่กล้าฆ่าเขาดอกเนาะพี่เนาะ
อ๋อเฮ็ดจั่งใดก็บ่ตายดอกช้างครับ
ครับ
มีแผลน้อยๆเราก็รักษาคือเก่าครับรักษาก็หาย
แม่นครับ แต่ความคิดของเขานี่ช้างผมคิดว่า จั่งใดเขาก็ต้องตีตองมาก่อนล่ะที่เขาสิเฮ็ดเราเนาะพี่เนาะ
แม่น
หวังเขาหวังคือกันล่ะจั่งใดก็ต้อง แนวเดียวแหละเนาะพี่เนาะ
ครับแต่ก็เฮ็ดเขาบ่ได้
คือหวังชีวิตเราล่ะเนาะ
ยับยั้งชั่งใจดอกว่าเฮ็ดให้ส่ำนั้นส่ำนี้ก็เฮ็ด คือเดียวคือตายเลย
อืม
ในจังหวะเขาเฮ็ด แล้วแต่
ครับ
โอกาสเขาจั่งว่าแหละมันบ่ได้เป็นเสมอไปดอกครับแล้วแต่โอกาสจั่งว่าแหละ
นี่ครับผมเป็น อ๋อ ครับ แต่ก็สู้ต่อไปเด้อพี่ครับผม
ครับ
หายก็จั่งสู้ใหม่ครับชีวิต
จั่งว่าครับ
ของเราก็
ก็ขอบคุณ FC หลายๆที่เป็นห่วงครับ
ครับ ครับผม
ขอบคุณ FC หลายๆ
ฝากถึง FC เนาะครับเนาะ บางเทื่อเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจควาญอ๊อดก็ว่าควาญอ๊อดเป็นจั่งใดหายไวๆจั่งใดก็ขอขอบคุณเด้อครับเด้อครับผมควาญอ๊อดเพิ่นก็ อาการก็สิ เริ่มดีขึ้นแล้วครับเพราะว่าก็ได้เป่าได้หยังแหน่ อีกจักหน่อยเพิ่นดีขึ้นจักหน่อยเพิ่นก็สิได้ไปหาช้างก็สิได้ถ่ายคลิปกับ พายโคกพายหยังเอาไปล่ามไปเลี้ยงอยู่นั่นก็ สิได้เห็นตลอดล่ะครับผมเพิ่นก็สิสร้าง ความสุขให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าล่ะครับผมวิถีคนเลี้ยงช้าง แต่ผมก็กำลังเคยมาเห็นนี่แหละครับว่าควาญอ๊อดเลี้ยงช้างแบบ บางเที่ยผมก็ว่าโอ้ ผมก็ ระดับอาจารย์เลยล่ะครับผม นี่ครับ จั่งใดก็ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามเนาะครับเนาะคลิปนี้ผมก็สิขอตัวลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม